สวัสดีบุคลากรชาว Khon Kaen ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีประเด็นที่จะมา เรียนชี้แจง เกี่ยวกับ เรื่องของการขึ้นเงินเดือนนะครับ ซึ่งปีนี้ก็จะมีความ ไม่เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่า เรามีการเปลี่ยนแปลง มหาวิทยาลัยนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยกำกับ แล้วก็ มหาวิทยาลัยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์การเลื่อนเงินเดือนของพนักงานมหาวิทยาลัยนะครับ ขออนุญาตย้ำว่าเป็นในส่วนของพนักงานมหาวิทยาลัยนะครับ ในส่วนของข้าราชการเนี่ยก็ยังดำเนินการปกติเหมือนเช่นที่ผ่านมานะครับ ผมขออนุญาตย้อนไปนิดหนึ่งเนื่องจากว่าปีนี้มันจะมีความล่าช้า กว่าปกตินะครับ คณะรัฐมนตรีมี มติเห็นชอบให้จ่ายเงินเดือนของพนักงาน มหาวิทยาลัยนะครับ 1.6 เนี่ย จริงเป็นเงินเพิ่มประสิทธิภาพนะครับไม่ใช่เงินเดือนเงินเพิ่มประสิทธิภาพของพนักงานมหาวิทยาลัย คณะรัฐมนตรีมี มติเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ หลังจากมีความชัดเจนเรื่องเงินเพิ่มประสิทธิภาพของพนักงานมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ ทางมหาวิทยาลัยก็ดำเนินการ ที่จะ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์การเลื่อนเงินเดือนของพนักงานมหาวิทยาลัย อันนั้นก็คือจะต้องมีการกำหนด วงเงินเลื่อนเงินเดือนนะครับ ซึ่ง ถ้าตามประกาศของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะเอา เงินเดือน ของอัตราที่มีคนครองณวันที่ 31 พฤษภาคม นะครับ เป็นตัวตั้ง คำนวณเงินมาเสร็จแล้วก็เอาเงินนั้นไปเลื่อนเงินเดือน ซึ่งจะเลื่อนเงินเดือนณวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ อันนี้คือเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำให้ เร็วที่สุดหลังจากมีความชัดเจน เรื่องที่ผมจะเรียน ประชาคมชาวมหา Khon Kaen ในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ได้ผ่านความเห็นชอบของ คณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยนะครับ เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมนะครับ โดย ก็จะขออนุญาตแยกเป็น ส่วนที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้นะครับ เรื่อง การกำหนดวงเงิน จะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม นะครับ กลุ่มที่ 1 พนักงานมหาวิทยาลัยกลุ่มเดิม ทั้งงบประมาณแผ่นดินและงบประมาณเงินรายได้ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มพนักงานมหาวิทยาลัยที่เปลี่ยนสถานภาพนะครับ ทีนี้ในรายละเอียดนะครับ พนักงานมหาลัยกลุ่มเดิมนะครับ วงเงินที่นำมาใช้ในการเลื่อนเงินเดือน พิจารณาจาก งบประมาณที่ได้รับจัดสรร จากสำนักงบประมาณ เฉพาะอัตราที่มีคนครองณวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับเทียบกับเงินเดือน ที่ได้รับจัดสรรมาทั้งปี ซึ่งถ้าตัวเลขตัวนี้คิดออกมาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3.5110% นะครับอันนี้ตัวเลขที่เราเป็นวงเงินก่อนนะครับที่จะเอามาใช้ในการเลื่อนเงินเดือนของ พนักงานกลุ่มที่ เป็นพนักงานกลุ่มเดิมนะครับทั้งงบประมาณแผ่นดินและ งบประมาณเงินรายได้นะครับ ทีนี้ในพนักงานกลุ่มเดิมที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็จะมี อีกสิ่งหนึ่งซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติไว้เมื่อ เดือนธันวาคม 2557 นะครับก็คือท่านที่อาจจะเคยได้ยินว่าปรับ 4% 4% ก็คืออันนี้ครับ ทีนี้ในหลักของการเลื่อนเงินเดือน 4% หรือปรับเงินเดือน 4% นะครับทางมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยกำหนดไว้แบบนี้นะครับบุคลากรที่มีสิทธิ์จะได้ ปรับ 4% นะครับมีดังต่อไปนี้นะครับ 1. ประเภทวิชาการตำแหน่งอาจารย์ประเภทสนับสนุนกลุ่มปฏิบัติงานเฉพาะที่เงินเดือน ไม่เกิน 39,630 บาทสรุปว่า ถ้าเงินเดือนในกลุ่มอาจารย์กับกลุ่มปฏิบัติงานเฉพาะเงินเดือนไม่เกิน 39,630 บาทท่านเหล่านี้จะ ถูกปรับฐานเงินเดือน 4% ก่อน แล้วจึงเอาเงินเดือน ที่ปรับ 4% แล้วไปเลื่อนคิดเลื่อนเงินเดือน เพื่อเลื่อนเงินเดือนณวันที่ 1 ตุลาคมปี 59 นะครับ ทีนี้มีอีกกลุ่มหนึ่งครับประเภทสนับสนุน กลุ่มปฏิบัติงานทั่วไป ถ้า มีอัตราเงินเดือนไม่เกิน 35,220 บาท กลุ่มนี้ก็จะได้สิทธิ์ในการปรับเงินเดือน 4% เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ขออนุญาตเรียนเป็นข้อมูลนะครับก็คือถ้าเงินเดือน ไม่เกินเกณฑ์ที่คณะรัฐมนตรีกำหนด ให้ปรับฐานเงินเดือน 4% ขึ้นไปก่อน เสร็จแล้วก็เอาเงินเดือนที่หลังจากปรับ 4% นั้นไป เป็นตัวเลขในการคำนวณเลื่อนเงินเดือนณวันที่ 1 ตุลาคมปี 59 นะครับอันนี้ก็คือ พนักงานกลุ่มเดิม นะครับ ในกรณี เงิน สำหรับท่านที่ ปรับ 4% นะครับ เนื่องจากขณะนี้อยู่ระหว่างการ ประสานรายละเอียดเพิ่มเติมระหว่างมหาวิทยาลัยกับสำนักงบประมาณนะครับเพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณวงเงิน 4% ที่ว่านี้นะครับเพราะฉะนั้น วงเงิน 4% ที่คณะรัฐมนตรี บอกว่าให้ปรับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 57 เนี่ยนะครับ ตัวเลขทั้งหมด หรือที่เรียกว่าตกเบิกเนี่ยตัวเลขเนี้ยณวันที่ 1 ตุลาคมเนี่ย จะยังไม่ได้รับนะครับ ท่านใดที่ได้รับเงินปรับ 4% ท่านจะได้ 4% ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป นะครับตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไป ส่วนหลังจากที่ มหาวิทยาลัยได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงบประมาณแล้วเนี่ยนะครับก็จะจ่ายเงินย้อนหลังตกเบิกลงไปตั้งแต่ 30 กันยาปี 59 ลงไปทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นงบประมาณในส่วนใดก็ตามที่ท่านมีสิทธิ์ได้รับเนี่ยก็จะคำนวณย้อนกลับไปให้ได้ทั้งหมด ทีนี้พอได้วงเงินนะครับ พอได้วงเงินออกมาแล้วเนี่ย เนื่องจากว่า ตาม พระราชบัญญัติมข.ฉบับปัจจุบันเนี่ยครับได้มีการพูดถึง การจ่ายเงินชดเชยให้กับ พนักงานด้วย ในการที่จะ พ้นจากการเป็น ผู้ปฏิบัติงานในมหาวิทยาลัยนะครับซึ่ง ไม่ใช่ถูกไล่ออกนะครับ ก็จะต้องมีการจ่ายเงินชดเชยตามหลักเกณฑ์ซึ่งมหาวิทยาลัยได้ออกระเบียบไปแล้วนะครับ ซึ่งมีความจำเป็นที่มหาวิทยาลัยจะต้องเตรียมงบประมาณส่วนนี้ไว้เพื่อที่จะจ่ายชดเชยหลังจากที่ ผู้ปฏิบัติงานได้พ้นจากการเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยนะครับ พอได้เงิน วงเงินในที่ผมเรียนไปสักครู่นี้นะครับมาแล้วก็จะหัก วงเงินไว้ 10% นะครับเพื่อเอาไปรวมเป็นไว้เป็นกองทุนสำหรับจ่ายเงินชดเชยนะครับรวมทั้งจะหักไว้อีกประมาณ 1% ประมาณ 1% นะครับเพื่อที่จะเอาไปคืนเงินยืมที่มหาลัยได้เอายืมเงินของมหาลัยมาจ่ายเป็นเงินเดือนของ พนักงานในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือ ก็จะเป็นแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่1ก็จะ จัดสรรไปให้ส่วนงาน เพื่อเลื่อน เงินเดือนประจำปี ของบุคลากร นะครับ อีกส่วนหนึ่ง ก็จะจัดสรรไว้ที่ส่วนกลาง ประมาณ 0.1% ของเงินรวมทั้งปี จัดไว้ที่ส่วนกลางเพื่อที่จะบริหารส่วนกลางหรือจัดสรรให้กับบุคลากรที่มาปฏิบัติงานที่ส่วนกลางของมหาวิทยาลัย นะครับอันนี้ก็จะเป็นงบประมาณในส่วนที่จะต้องไป ใช้ในการขึ้นเงินเดือนของกลุ่ม พนักงานเดิมทั้งงบประมาณแผ่นดินและ งบประมาณ เงินรายได้นะครับสรุปวงเงินนะครับ ที่จะไปขึ้นเงินเดือนที่ ส่วนงานต่างๆที่เป็นวงเงินรวมนะครับ ทั้งปีก็จะอยู่ที่ 0234% และตัดไว้ที่ ส่วนกลาง 0.10% นะครับอันนี้คือกลุ่มของพนักงาน ที่ใช้งบประมาณแผ่นดินและ งบประมาณเงินรายได้ที่เป็นกลุ่มเดิม ต่อมานะครับ อีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือพนักงานมหาวิทยาลัยกลุ่มที่เปลี่ยนสถานภาพ นะครับในหลักเกณฑ์ในการคำนวณงบประมาณเนี่ยใช้วิธีการหลักการเดียวกันนะครับ กับของพนักงานเงินในกลุ่มที่ผมเรียนไปแล้วกลุ่มเดิมนะครับก็คือ พิจารณาจากงบประมาณที่ได้รับจากจัดสรรจากสำนักงบประมาณ เฉพาะ อัตราที่มีคนครอง นะครับณวันที่ 31 พฤษภาคม นะครับโดยเอาเงินเดือนที่รับการจัดสรรทั้งหมดคิดสัดส่วนกับเงินเดือนที่มีอัตราที่มีคนครองณวันที่ 31 พฤษภาคมคิดออกมาก็จะมีตัวเลขสำหรับกลุ่มนี้นะครับที่ใช้ในการขึ้นเงินเดือนอยู่ 2.9338% นะครับอันนี้คือตัวเลขของกลุ่มพนักงานที่เปลี่ยนสถานภาพนะครับ ทีนี้ ในวงเงินที่ ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะแบ่งเป็น2ส่วน เช่นเดียวกับ กลุ่มพนักงานเดิม นะครับคือ จัดสรรไว้ที่ส่วนกลาง 0.1% ที่เหลือทั้งหมดก็จัดสรรไปที่ ส่วนงานต่างๆ เพื่อที่ไปคำนวณเลื่อนเงินเดือนให้กับบุคลากรเป็นรายบุคคล นะครับผมขออนุญาตสรุปว่า วงเงินที่คำนวณได้ ตามหลักเกณฑ์ ของมหาลัย โดย เอาอัตราที่มีคนครองณวันที่ 31 พฤษภาคมปี 59 เทียบสัดส่วนกับ เงินเดือน ที่ได้รับจัดสรรมาทั้งปีจากสำนักงบประมาณ นะคิดออกมาเป็นร้อยละ ตัวเลขที่ได้จะอยู่ที่ 2.9338% ตัดไว้ที่ส่วนกลาง 0.1% วงเงินที่จะจัดสรรไปให้ส่วนงานเลื่อนเงินเดือนทั้งปี นะครับณวันที่ 1 ตุลาคมอยู่ที่ 2.8338% สำหรับกลุ่มพนักงานที่ เปลี่ยนสถานภาพนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่ 1 คือ บุคลากรเราที่เปลี่ยนสถานภาพตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมปี 58 ถึง วันที่ 1 มกราคมปี 59 นะครับ ท่านเหล่านี้ก็จะเอาเงินเดือนณวันที่เปลี่ยนสถานภาพ คูณด้วย 1.4 แล้วก็เอาเงินเดือนนั้น ไปใช้ในการ คำนวณเลื่อนเงินเดือนประจำปี นะครับอันนี้คือกลุ่มที่เปลี่ยนสถานภาพตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมปี 58 ถึงวันที่ 1 มกราคมปี 59 นะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ เงินเดือนที่ท่านจะได้รับ ก็จะได้รับ เงินเดือน คูณ 1.4 แล้วบวกกับเงินเดือน ที่เลื่อน ผมยกตัวอย่างตัวเลขเพื่อเห็นชัดๆนะครับ สมมุติว่า ถ้าเงินเดือน ก่อนเปลี่ยนสถานภาพ ท่าน 50,000 บาท เงินเดือนตอนที่ท่านเป็นพนักงานเนี่ย ก็คูณด้วย 1.4 ก็จะเท่ากับ 70,000 บาท นะครับ ก็เอาตัวเลข 70,000 เนี่ย ไปเป็นตัวเลขในการคำนวณ เลื่อนเงินเดือน ตามเปอร์เซ็นต์ที่ท่านได้รับการประเมินจากส่วนงานผมสมมุติตัวเลขนะครับ ถ้าท่านได้ เลื่อนเงินเดือน 3% 3% นะครับสมมุตินะฮะเป็นตัวเลขกลมๆแต่ว่าในการขึ้นเงินเดือนจริงๆเนี่ย ตามระบบของมหาวิทยาลัยนะครับเราไม่ได้ขึ้นเงินเดือนจากตัวเงินเดือนของแต่ละท่านจริงๆจะมีบัญชีฐานบัญชีเงินเดือนฐานบนฐานล่างก็จะใช้วิธีการคำนวณตามกติกานั้นแต่เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างว่าถ้าท่านเงินเดือน 50,000 ณวันที่ท่าน เป็นข้าราชการอยู่ พอเปลี่ยนเป็นพนักงานปุ๊บท่านจะถูกคูณด้วย 1.4 เงินเดือนท่านก็จะเป็น 70,000 ก็เอา 70,000 เนี่ยไปคำนวณเลื่อนขั้นเงินเดือนณวันที่ 1 ตุลาคมปี 59 สมมุติว่าท่านได้ 3% นะครับ 3% ท่านก็จะได้เลื่อนเงินเดือนอีก 2,100 บาท เงินเดือนที่ท่านรับณวันที่ 1 ตุลาคมคือ 72,100 บาท สำหรับเงิน 1.4 นะครับ ตั้งแต่ท่านเปลี่ยนสถานภาพ มาจนถึง วันที่ 30 กันยาปี 59 ขณะนี้ อยู่ระหว่างที่ มหาวิทยาลัยเนี่ยประสานกับสำนัก งบประมาณนะครับในการจัดสรรซึ่งคาดว่าจะได้รับการจัดสรรในงบกลางปี ถ้าเงินส่วนนี้ มาในช่วงกลางปีทางมหาวิทยาลัยก็จะตกเบิกทั้งหมดในช่วงกลางปี นะครับ ในกลุ่มถัดไปนะครับ กลุ่มพนักงานที่เปลี่ยนสถานภาพตั้งแต่หลังจากวันที่ 1 มกราคมปี 59 เป็นต้นมานะครับ เวลาขึ้นเงินเดือน จะเป็นแบบนี้นะครับ หลักเกณฑ์การขึ้นเงินเดือนเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเนี่ยก็จะเหมือนกับกลุ่ม ที่เปลี่ยนสภาพกลุ่มที่ผมเรียนสักครู่นะครับแต่วิธีการได้รับเงินณปัจจุบันเนี่ยอาจจะต่างกัน การเลื่อนเงินเดือนของพนักงานกลุ่มที่ เปลี่ยนสภาพหลังจาก 1 มกราคมปี 59 ให้เอาเงินเดือนณวันที่เปลี่ยนสภาพ คูณด้วย 1.4 เอาเงินนั้นมาเป็นฐานในการคำนวณ เงินเดือนนะครับ มันจะต่างกันนิดเดียวครับ เมื่อสักครู่นี้ถ้าเป็นกลุ่มที่ ผมเรียนไปสักครู่ที่กลุ่มที่ออกก่อน ภายในวันที่ 1 มกราคมปี 59 นะครับ ท่านเอาเงินเดือน 70,000 ได้ 3% ท่านก็จะรับ 72,100 บาท แต่ถ้าท่านเปลี่ยนสภาพหลังจากวันที่ 1 มกราคมปี 59 พอคำนวณออกมาแล้วเนี่ยท่านก็จะได้ เงินทั้งหมด 72,100 แต่เนื่องจากว่าเงินเลื่อน 1.4 ของกลุ่มนี้เนี่ย รัฐบาลยังไม่ได้จัดสรรมาที่มหาวิทยาลัย ท่านที่เปลี่ยนสภาพหลังจากวันที่ 1 มกราคมปี 59 ท่านจะได้เงินเดือน 50,000 บวกกับอีก 2,100 นะครับ แล้วเงินเดือน 1.4 ท่านจะได้เมื่อไหร่ เงินเดือน 1.4 ท่านก็จะได้ ในงบประมาณปี 61 ซึ่งก็จะคิดย้อนตกเบิกให้หมดนะครับ แต่รัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณของกลุ่มที่เปลี่ยนสภาพหลังจาก 1 มกราคมปี 59 มา ในปีงบประมาณ 61 นะครับ อันนี้คือจะมีความเหมือนและความต่างนะครับความเหมือนก็คือ ร้อยละในการเลื่อนเงินเดือนอยู่ในหลักเกณฑ์เดียวกันทุกอย่างของกลุ่มพนักงานที่มีการเปลี่ยนสภาพแต่เงื่อนไขการได้รับเงินรายบุคคล จะต่างกันไป นะครับสรุปว่า คนที่เปลี่ยนสภาพ ภายใน 1 มกราคมปี 59 ได้เงินเดือนที่คูณ 1.4 บวกกับ เงินเดือนที่เลื่อน นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เลื่อน ส่วนคนที่เปลี่ยนสภาพหลังจาก 1 มกราคมปี 59 ได้ เอาเงินเดือน ที่คูณ 1.4 แล้ว มาคำนวณเปอร์เซ็นต์ในการเลื่อน แต่ การเลื่อนเงินเดือนหรือการรับเงินจริงณวันที่ 1 ตุลาคม ท่านจะได้เงินเดือน ก่อนคูณ บวกกับ เงินเดือนเพิ่มที่ คูณเงินเดือน 1.4 แล้ว นะครับ ทีนี้ เวลาได้วงเงินนะครับแล้วเนี่ยเวลาขึ้นรายบุคคลนะครับอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารเห็นชอบนะครับ การเลื่อนเงินเดือน รายบุคคลนะครับถ้าผลการปฏิบัติงาน ออกมาก็จะมีเกณฑ์นะครับดีเด่นก็คือ 90 ถึง 100 คะแนนก็เลื่อนได้ไม่เกินร้อยละ 5 ถ้าผลการประเมินออกมาดีมากคือคะแนนระหว่าง 80 ถึง 89.99 ก็เลื่อนได้ไม่เกินร้อยละ 4 ถ้า ระดับดีคะแนน 70 ถึง 79.99 ก็เลื่อนได้ไม่เกิน ร้อยละ 3 นะครับพอใช้คือคะแนน 60 ถึง 69.99 เลื่อนได้ไม่เกินร้อยละ 2 นะครับอันนี้เป็นตัวเลขซึ่งทางส่วนงานจะต้องไปพิจารณาจากวงเงินที่มีแล้วก็จัดสรรให้เป็นรายบุคคลตามเปอร์เซ็นต์การเลื่อนที่ผมเรียนนะครับสำหรับ กระบวนการ หลังจากนี้นะครับ พอที่ประชุมคณะกรรมการบริหารมีมติเห็นชอบในหลักการกำหนดวงเงิน ที่เลื่อนเงินเดือน รวมทั้ง เปอร์เซ็นต์การเลื่อนเงินเดือนรายบุคคลแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยกองการเจ้าที่จะต้อง ไปเอาหลักการที่ว่านั้นนะครับมาคำนวณเงิน โดยแยกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มที่1คือประเภทวิชาการ กลุ่มที่2ประเภท สนับสนุน แล้วก็ส่งวงเงินเนี้ย ไปที่ทุกส่วนงาน นะครับเพื่อให้ส่วนงานเอาวงเงินเนี่ย ไปพิจารณาจัดสรรหรือเลื่อนเงินเดือนให้กับ บุคลากร ตามสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ มีผลปฏิบัติงานที่ได้รับการประเมินไว้แล้วนะครับซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยทางกองการเจ้าที่จะส่งข้อมูลทั้งหมดให้ ส่วนงานภายใน วันที่ 28 ตุลาคมนี้นะครับ หลังจากที่ ส่วนงานได้รับตัวเลขนี้ท่านก็ต้องไปพิจารณาจัดสรรให้รายบุคคล แล้ว ให้ส่ง เงินเดือนรายบุคคล มาที่กองการเจ้าที่ภายในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับเพื่อที่จะกองการเจ้าที่ก็จะตรวจสอบแล้วก็ ออกคำสั่งเลื่อนเงินเดือน นะครับ พอทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยต้องส่งคำสั่งเลื่อนเงินเดือนนี้ไปให้กับกองคลัง โดยปกติการส่งรายละเอียดเพื่อสั่งจ่ายเงิน ในเดือนแต่ละเดือนเนี่ยนะครับถ้าจะจ่ายในเดือน ธันวาหรือเดือนอะไรก็ตามทางกองการเจ้าที่จะต้องส่งคำสั่ง ที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยไปที่กองคลังภายในวันที่ 5 ของทุกเดือน นะครับเพราะฉะนั้น การเลื่อนเงินเดือนในครั้งนี้นะครับ คาดว่ากองการเจ้าที่จะต้องส่งคำสั่งไปที่กองคลังภายในวันที่ 5 ธันวาคม แล้วก็เงินเดือน ที่เลื่อนเงินเดือนที่ผมเรียนสักครู่ทั้งหมดเนี่ย ก็จะเข้าบัญชีท่านใน ปลายเดือนธันวาคม นะครับอันนี้ก็คือกระบวนการทั้งหมดนะครับ มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อยากจะเรียน บุคลากรชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับขณะนี้บัญชีเงินเดือน ปัจจุบันของเรานะครับที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับได้ถูกปรับ ขยายเพดาน เงินเดือน ขั้นสูงทั้งหมดทุกกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทวิชาการไม่ว่าจะเป็นประเภทสนับสนุน นะครับ ทุก ระดับตำแหน่ง จะถูก ขยายเพดานออกไปอีก 10% นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบ ส่วนรายละเอียด ว่าแต่ละระดับตำแหน่ง จะมีเพดานเงินเดือนขั้นสูง อยู่ที่ตัวเลขเท่าใดเนี่ยนะครับผมขออนุญาตท่านไป ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของกองการเจ้าที่ที่ขึ้นไว้ที่ด้านล่างนะครับ นี่ขออนุญาตอีกนิดนึง ในการเลื่อนเงินเดือนของ ปีถัดไปนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่เบื้องต้นว่าปีนี้เป็นรอยต่อของการเปลี่ยนสถานภาพ แล้วก็หลักเกณฑ์การเลื่อนเงินเดือนเนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่นะครับว่าจะต้องดูอัตราที่มีคนครองณวันที่ 31 พฤษภาคม นะครับแล้วก็ ดูอัตราที่มีคนครองณวันที่ 31 พฤษภาคมอย่างเดียวไม่ได้ด้วย จะต้องดูภาระงบประมาณที่มหาลัยจะต้องจ่ายด้วยมันจะต้องดู2อย่างผนวกกันนะครับปีนี้ก็เลยให้ รัดกุมแล้วก็ให้รอบคอบถึงแหล่งงบประมาณที่มหาลัยได้รับการจัดสรรมานะครับ ส่วนปีถัดไปผมคิดว่าการเลื่อนเงินเดือนประจำปีของ พนักงานหรือของข้าราชการทั้งหมดก็จะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับก็คือพอถึงวันที่ 1 ตุลาคมของทุกปีทุกท่านก็จะได้รับการเลื่อนเงินเดือน เหมือนกับที่ผ่านมานะครับเราก็จะไปปรับระบบทุกอย่างให้สอดคล้องกับสิ่งที่ ควรจะเป็นก็คือพองบประมาณใหม่ก็เลื่อนเงินเดือนเลยนะครับซึ่งก็ได้เตรียมการไว้แล้วครับก็เชื่อว่าจะสามารถดำเนินการได้ตามแนวทางที่ผมเรียนนะครับซึ่งต้องขอในโอกาสนี้นะครับต้องขออภัยในความล่าช้าในการเลื่อนเงินเดือนของ ชาว Khon Kaen ในปีนี้นะครับโดยเฉพาะพนักงานมหาวิทยาลัยแต่ทางมหาวิทยาลัยทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เกิดความรอบคอบรัดกุมนะครับและสอดคล้องกับ งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรเพื่อประโยชน์ของภาพรวมของทั้งตัวบุคลากรด้วยเพื่อประโยชน์ในภาพรวมของทั้ง มหาวิทยาลัยด้วย ซึ่งจะต้องเป็นองค์กรที่ต้องอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไปด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านบุคลากรทุกท่านนะครับ ที่ได้ ร่วมฟังในวันนี้นะครับ ถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องของอันใดที่จะเป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องผมจะได้เรียน ท่านในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ